คนกตัญญูหาได้ยากนะ เพื่อนให้คำไพเราะกับเรา เราจะให้คำไพเราะกับเพื่อนกลับ ก็ยาก เพื่อนช่วยเหลือเราเราจะช่วยเหลือเพื่อนกลับ ก็ยาก การจะแสดงความกตัญญูแม้แต่กับเพื่อนกัน กับมารดากับบิดา นะสามีภรรยา คนรักกัน นะ ก็ไม่ง่ายนะ หรืออย่างดู มารดาบิดาของเราเนี่ย ถ้าเรานึกย้อนเนี่ยเอ๊ะเราเคยแสดงความกตัญญูกตเวทีอะไรต่อท่านหรือยัง นึกไปเริ่มนึกไม่ออกเหมือนกันนะ ใช่ไหม บางคนก็บอกว่าเอาเคยครับผมก็ เลี้ยงดูพ่อแม่ให้เงินเดือนทุกเดือน นะ หารถให้ท่านขับซื้อบ้านให้ท่านอยู่ ผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว พาท่านไปทานอาหาร เวลาท่านเจ็บป่วยผมก็พาไปรักษา อันนี้คือสิ่งที่โยมอาจจะพอนึกได้ แต่เป็นการกตัญญูกตเวทีอย่างสูงสุดหรือยัง พระศาสดาบอกยัง นะ โยมก็เริ่มคิดเยอะแล้วโอ้โหทำขนาดนี้ยังไม่กตัญญูหรอครับ นะแล้วจะให้ผมทำขนาดไหน นะ พระศาสดาบอกแม้เธอเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง นะ ดูแล นวดฟันท่าน ให้การอาบการดัดการนวดการฟันท่านอย่างดีแล้วท่านก็อุจจาระปัสสาวะ ลด ตัวเรา ตลอดทั้ง100 ปี การทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าเป็นการ ทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เพราะว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร <coughs> ตอนเขาเลี้ยงดูเรามาเล็กๆเนี่ย เราก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ จนเราโต ทำงานได้ ก็ หลายคนอาจจะยัง นึกไม่ถึง อย่างนี้ พระศาสดาบอกนี่ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย ทำขนาดนี้ พระองค์บอกอีกว่าแม้เธอจะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา